คันว่าต้มปลานี่พี่น้อง ต้มปลาหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาต้มปลากะแงงค่ะพี่น้อง เครื่องเราก็เครื่องต้มเราเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายค่ะ ข่า ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกสดค่ะพี่น้อง ก็ซอยเนาะค่ะ ใส่ ส่วนเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้เลยก็ผงชูรสค่ะ รสดี แล้วก็ใส่เกลือนำค่ะจักนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดก สิเป็นปลาแดกขวด ปลาแดกอิหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปลาแดกทางนี้ก็สิใช้เป็นปลาแดกขวดค่ะ เพราะว่ามันง่ายมันสะดวกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้น้ำเดือดค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะเราก็ใส่ปลากะแงงลงไปค่ะพี่น้อง ปลากะแงงนี่ก็ซื้อมาแต่ตลาดดอกค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ไข่ ก็ที่ซื้อมาก็สามสิบบาทค่ะพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ ก็กินคาบหนึ่งล่ะค่ะส่ำนี้ หลังจากนั้นต้มจนเดือดเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิใส่ผักกะแยงค่ะ ผักกะแยงนี่ก็หอมเลยค่ะ ใส่ลงไปต้มปลาค่ะ ต้มแซ่บต้มปลานี่ ถ้าใส่ผักกะแยงนี่สิหอมสิแซ่บแรงค่ะพี่น้อง บาดทีนี้เราก็เพิ่มเพิ่มความเปรี้ยวค่ะพี่น้อง ใบขามอ่อนค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนใบขามอ่อนก็สิหลายแหน่นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นพอเราได้แล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังสิบ่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่ทันจัดจ้านนะคะ ยังบ่ทันโดนใจ เราก็สิมาเฮ็ดแจ่วนะคะพี่น้อง แจ่วเรามีหยังว่าติ แจ่วเราก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีผงชูรสค่ะ มีพริกป่น มีน้ำบักนาวค่ะ หรือจะเป็นน้ำส้มก็ได้ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ผสมกัน แล้วก็เราก็เอามาใส่ลงไปค่ะพี่น้อง คล้ายคล้ายต้มเล้งเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินต้มเล้งสิรู้ว่ารสชาติเป็นแนวใดเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาชิมเบิ่งค่ะพี่น้อง รสชาตินี่สุดยอดค่ะพี่น้อง คือมันจะแซ่บกว่าเราต้มธรรมดาค่ะ เราเอามาแจ่ว เอาแจ่วใส่บัดนำก้นจั่งซี้นะคะพี่น้อง อ้า อยากให้พี่น้องได้ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง สุดยอดของต้มปลาเลยค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ